ไปดูกันต่อนะคะกับน้องมิว นิษฐาค่ะเมื่อวานก็เป็นสาวตัวเล็กน่ารักนะคะสำรวจให้แล้วนะคะว่าในนางเอกวิกน้อยสีเนี่ยค่ะนางตัวเล็กที่สุดแล้วนะคะอาจจะเล็กกว่าเต้ยจรินพรด้วยเนี่ยแหละค่ะก็ถามถึงนะคะคู่จิ้นด้วยกับพี่โป๊ปนะคะรวมไปถึงละครที่ถ่ายกับณเดชน์นี่พี่โป๊ปชอบรูปนี้มากเลยนะคะเมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีเพราะเป็นคู่จิ้นโป๊ปมิวที่แบบโอ้โหแฟนคลับเยอะมากนะคะรวมไปถึงละครนะคะที่ถ่ายกับพี่ณเดชน์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะหลายคนก็ถามถึงอยู่นะคะว่าแล้วไปอัปเดตกันเลยดีกว่ารวมไปถึงเรื่องเลิกกับแฟนค่ะเพราะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ดาราพีคเต๋อเลยเลิกกันเยอะนะคะแล้วนางจะเลิกหรือเปล่าค่ะแล้วก็น้องมิวค่ะหลังจากเสร็จงานแล้วนะคะนางก็ไลน์มาหาพี่แจ๊กกะลีนค่ะนางบอกว่าพี่แจ๊คหนูตอนที่สัมภาษณ์ไม่รวมหนูบอกผิดนะคะอมก๋อยที่นางไปทำบุญเอาเงินไปช่วยเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ใช่จังหวัดเชียงรายนะนางจำผิดนางฝากขออภัยด้วยนะคะสำหรับพี่ๆนักข่าวที่เขียนกับหนูเหมือนเจ้าสาวจังเลยอ่ะ อยากแต่งแล้วนะคะไปดูน้องมิว นิษฐากันเลยน้อง ได้อยู่เนาะรอแต่เจ้าบ่าวซึ่งน่าจะมีเจ้าบ่าวหรือเปล่าหรือ อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าน้องมิว นิษฐานะคะจัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ชอบชุดจังเลยนะคะ
วันนี้เหมือนเป็นสาวโบไฮโซโบใหญ่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> โบข้างหลังอะ
เป็นของขวัญโอ้โหเป็นของขวัญใครกันเนี่ยวันนี้
โอ้ยไม่ใช่เป็นของขวัญ
ให้สำหรับสาวๆที่มาประกวดไง
อ๋อ เป็นใช่ค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ละกันกับสาวๆ ผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้ง9ท่าน
ซึ่งเราต้องยกแขนขึ้นใช่ไหมคะมั่นใจ
ต้องค่ะไม่ต้อง
แต่ช่วงนี้ออกงานอีเวนต์บ่อย
<laughs> ก็มีเรื่อยๆนะคะไม่ได้บ่อยอะไรหรอก
หลายคนบอกว่าทุกงานที่มีออกไปแบบชุดสวยงามมาหลามตา
คือถ้าแบบเขาไม่ได้เตรียมไว้ให้เราก็จะเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ
ก็เรียนเกี่ยวกับเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ใช่แล้วมันก็คงเป็นสไตล์เรามั้งมันก็เลยแบบว่าเลยทำให้ดูเหมาะกับมิวอะไรอย่างเงี้ยมินิมอลเหรอไม่รู้แล้วแต่วัน
แล้วแต่บอลบางวันก็จะยาวๆอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ส่วนใหญ่จะแบบก็จะน้อยๆแหละมิวก็เอาอะไรแบบน้อยๆค่ะ
ก็ตัวเล็กเนาะ ค่ะแต่ว่าส้นสูงนี่สำคัญไหมคะ
สำคัญค่ะ
เกรงมาก ช่องสามนี้เราเล็กสุดไหมตอนนี้
น่าจะเล็กสุดเลยนะ
โอ้เต้ยล่ะ
อาจจะประมาณพี่เต้ยแต่ว่าพี่เต้ยจะแบบดูตัวเล็กกว่ามิวนิดนึง
โอ้ แต่มิวนี่จะเล็กทั้งตัวเลย เตี้ย
เอ้ย
แซวเล่นค่ะพูดถึงละครบ้างถ่ายกับพี่ณเดชน์เป็นไงบ้างคะ
ค่อนข้างจะเป็นแบบว่าต่างจังหวัดทั้งเรื่องเลยพี่แจ๊ค
มีตบจูบอะไรอย่างงี้บ้างยัง
โอ้ยยังตอนนี้เป็นแนวแบบว่า ทะเลาะกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คุ้นกับหนวดณเดชน์ไหมคะ
คุ้นกับหมอมากเลยนะจริงๆพอแบบว่าติดหนวดแล้วแบบขึ้นมากเลยมาดีมากโครงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรก็หล่อหมดเลย
แต่แฟนคลับเป็นไงบ้างคะ
มิวไม่ค่อยได้เจออะไรเท่าไหร่นะ
ละครกับพี่โป๊ปล่ะคะ เอาใจจริงนะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อได้เจอกันบ้างไหมคะพี่โป๊ป
ไม่ได้เจอเหมือนกันค่ะยังไม่ได้มีแบบว่างานอะไรที่จะได้มาเจอกันเลยค่ะ
โป๊ปแซบอยู่ไหนคะตอนนี้
แซ่บตอนนี้ต้องติดตามในอินสตาแกรมไปก่อนอ่ะ
ไปอยู่ เสร็จแล้วค่ะค่ะ ถ่ายภาพนิ่งหน่อยหนึ่งกระเป๋าอยู่ไหนวะ ก็เคลียร์กันไปนะคะ